ฟุตบอลลูกแรกของโลกทำมาจากอะไร ทุกวันนี้ลูกฟุตบอลกลายเป็นหนึ่งสีสันและแฟชั่น เทคโนโลยีที่ผสมกันอยู่ในลูกกลมๆลูกเดียวที่ใช้แข่งกันในสนามบอล แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ ลูกฟุตบอลถูกพัฒนามาหลายรุ่นมากๆ และจะพัฒนาต่อไปไม่หยุด แต่ทุกคนอยากรู้ไหมว่า ฟุตบอลลูกแรกผลิตมาจากอะไร ก่อนฟังคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปให้กับจารย์ด้วยนะ หรือใครยังไม่มีเวลาดูก็กดบันทึกไว้เพื่อดูย้อนหลังได้ การแข่งขันฟุตบอลมีมาอย่างยาวนานมากแล้ว ว่ากันว่าเริ่มมาจากสมัยเมื่อ 200 ถึง 220 ปีก่อนนู้นในประเทศจีนที่มีการเตะลูกกลมๆกันโดยห้ามใช้มือ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลัง ทีนี้เมื่อมีการแพร่หลายมากขึ้นเกี่ยวกับการเตะฟุตบอล จากลูกกลมๆที่ใช้เตะกันเพื่อสนุกสนุกจนเกิดการแข่งขันเป็นจริงเป็นจังขึ้น ดังนั้นเลยมีการเริ่มผลิตฟุตบอลลูกแรกขึ้น โดยการทำมาจากเอากระเพาะหมูมาเย็บเป็นลูกกลมๆแล้วสูบลมเข้าไป ในยุคนั้นยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่ล้ำสมัย ผู้คนก็เลยนำเอาสิ่งที่พอจะเอาอะไรประดิษฐ์ให้มันกลมๆเตะได้มันก็เลยไปลงเอยที่กระเพาะหมูนั่นเอง แต่ปัญหามันมีอยู่ตรงที่ว่ากระเพาะหมูเย็บสูบลม มันไม่สามารถทำให้เป็นทรงกลมได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันยังมีบวมๆพองๆไม่สมมาตร แถมเมื่อเอาไปใช้แข่งขันจริงมันแตกง่าย เมื่อโดนเตะอัดแรงๆ จนสุดท้ายผู้ที่คลั่งไคล้และมองเห็นว่ากีฬาฟุตบอลจะพัฒนาต่อได้อย่างสากลนั่นคือชาวกูสเยียร์หรือเจ้าของบริษัทยางรถยนต์กูดเยียร์ได้เอาเทคโนโลยีสมัยนั้นมาผลิตลูกฟุตบอลก็คือเอายางรถยนต์นั่นมาทำลูกบอลเลยมีการผลิตลูกบอลรูปแบบแรกขึ้นมาอย่างเป็นทางการในปี 1850 เพื่อใช้แข่งในฟุตบอลโลกครั้งแรกที่ประเทศอุรุกวัย ปัญหายังไม่จบเพราะในบอลโลกครั้งนั้น มีการใช้ฟุตบอล2ลูก2รุ่นที่ผลิตขึ้นมานั่นคือรุ่นไทยเอนโตและทีโมเดล ว่ากันว่าในเกมนั้นเป็นนัดชิงอุรุกวัยเจอกับอาร์เจนตินา ก่อนเกมก็เถียงกันว่าสรุปแล้วจะใช้ลูกบอลลูกไหน ก็เลยมาจบที่ใช้มันลูกละครึ่งเกมไปเลย สรุปคือครึ่งแรกใช้ฟุตบอลไทยเอนโตอาร์เจนตินานำก่อน 2-1 และครึ่งหลังเปลี่ยนมาใช้ทีโมเดลทำให้อุรุกวัยยิงได้ 3 ประตู และคว้าแชมป์โลกสมัยแรกไปครอง และหลังจากจบฟุตบอลโลกทำให้สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าออกกฎหมายให้ใช้ลูกฟุตบอลแค่แบบเดียวในการแข่งขัน จนมาถึงปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของลูกฟุตบอลที่จารย์เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์คลิปให้จารย์ด้วยนะ อยากฟังเรื่องไหนอีกก็พิมพ์บอกจารย์มา เดี๋ยวจารย์หามาเล่าให้ฟังวันนี้ จารย์ลาไปก่อน สวัสดี